อ as เนี่ย มันก็สามารถแปลว่าเช่นเดียวกับเหมือนได้เช่นเดียวกันนะคะเช่นพี่บอกว่า she did as she has said ก็คือยังไง เธอเนี่ย ทำเหมือนกับที่เธอได้เคยพูดไว้เห็นไหมตัวนี้ก็คือ verb ช่องสองใช่ป่ะตัวนี้เวลาเราพูดเนี่ยเห็นไหมคะพูดเนี่ยมันต้องเกิดก่อนถูกป่ะเกิดก่อนเกิดก่อนทำเนาะก็เป็น had บวก verb ช่องสามอันนี้ก็คือเกิดก่อนก่อนอดีต นี่ก็คืออดีตถูกปะ เห็นอะไรไหมตัวนี้ความหมายมันแปลว่าเช่นเดียวกับเหมือนกับใช่ป่ะ as บวกอะไรบวกประโยคค่ะ นะคะ as จะบวกประโยคค่ะอืม อ่ะเดี๋ยวขอลบตรงเรื่องของ tense ทิ้งไว้ก่อนนะคะจะได้โฟกัสกันเต็มๆนะแบบเต็มๆกันไปเลย เอาให้ปรี่เลย ก็ ลบทิ้งให้หมดนะคะคือ as เนี่ยมันก็มีหลายความหมายค่ะจะบอกว่าส่วนใหญ่มันจะบวกประโยคนะคะก็คือความหมายนี้ที่ให้ เหมือนเช่นเดียวกับใช่ไหม แต่อย่าลืมนะคะมันยังมีอีกสองความหมายหลักๆค่ะก็คือขณะที่ และยังสามารถแปลเพราะว่าได้ด้วย นะคะอันนี้ก็จะเป็นความหมายที่แบบข้อสอบออกเยอะว่า as ว่าเพราะว่าได้บอกสาเหตุได้นะคะตัวนี้ต้องจำคือ because ใช่ไหมคะ since นะคะ for แล้วก็ as เราย้ำกันมาทุกครั้งอะค่ะว่า สันธานแบบนี้นะคะเรื่องของตัวเชื่อมเป็นเรื่องที่น้องมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องจำให้ได้เพราะอะไรข้อสอบออกแทบจะทุกๆจุดเลยอะค่ะของชีวิตที่มันจะมีนะคะ อ่ะมาต่อมานะคะ as เนี่ยถามว่าบวกคำได้ไหมเป็นบุพบทได้ไหมเออ ได้ as ก็เป็นบุพบทได้เหมือนกันแต่มันจะแปลว่าในฐานะที่ค่ะ อืม นะคะ เช่นบอกว่า as a leader ในฐานะที่เป็นหัวหน้า you must ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคุณต้องทำไม ต้องอะไรเดีย you must um, be responsible นะคะ อันนี้แปลว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าคุณเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบนะะถ้าไม่รู้จักคำว่า responsible ก็จดลงไปรับผิดชอบก็เป็นอีกคำที่ออกข้อสอบบ่อย